สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งกับการแนะนำสนามนะฮะ คลิปนี้เป็น สนาม Brands Hatch ครับ อุ้ย <laughs> ต้องกดไอ้นี่ถูกแล้ว เราจะมาแนะนำสนามกันนะครับ มาเริ่มกันเลย ผมใช้
Green light, green light, go, go, go.
อะไรนะ Setup Aggressive แล้วก็ปรับตามที่ตัวเองถนัด นิดหน่อย พวกเบรก พวกอะไรพวกเนี้ย วงเลี้ยว
Low tire pressure, stay away from curbs.
เดี๋ยวผมจะวิ่งไปก่อนหนึ่งรอบ <laughs> ใช้ setup อันนี้มันวิ่งไม่ค่อยได้หรอกสนามนี้มัน ต้องใช้ setup แบบจูนดีๆ เพราะถนนมัน แคบด้วยกระด้งกระเด้งอะไรเงี้ย ดูดิ โค้งก็ยังมีความพิเศษอยู่ <laughs> ขับยากนะสนามเนี้ย เดี๋ยวไป จบที่โค้งหนึ่ง มาเราไปเริ่มอธิบายกันเลยครับ เข้ามาที่ replay รถเริ่มวิ่งตรงไหนเนี่ย เริ่มวิ่งแล้วเริ่มวิ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะไปอธิบายตรงนู้น ตรงนี้ยังไม่พูดนะ เดี๋ยวไปพูดตอนจบ ปึ๊บ มาละช้าไปนิดนึง เมื่อเราวิ่งมาลงจากเนินนั้นมาใช่ไหมฮะ นี่ลงจากเนินนี้มา เราชิดซ้ายมาเพราะว่าตรงนี้มันเลี้ยวขวา เดี๋ยวเราจะเบรกกันแถวๆนี้ครับ ก่อนถึงใต้สะพานนะ ก่อนนิดนึงอ่ะ น่าจะเนี่ยประมาณแบบแถวไอ้แถบที่ทาสีส้มอันซีดๆเนี่ยครับ จะเบรก ตอนนี้มันมาที่เกียร์ 4 เดี๋ยวเราจะลดลงเกียร์ 2 หรือเกียร์ 1 แล้วแต่ถนัดนะฮะ เราจะพูดถึงลาย racing line แล้วก็จุดเบรกอะไรพวกนี้ เนี่ยเดี๋ยวมันจะเบรกแบบ เต็มน้ำหนักอ่ะ <laughs> ใครจะเบรกเท่าไหร่ก็แล้วแต่คือที่เต็มน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณอีตรงเนี้ย แล้วค่อยๆเข้าไปครับ มาเริ่มชิดตรงนี้ เริ่มชิดตรงนี้ แล้วก็ล้อเกาะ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 ออกเกาะออกไป แล้วก็ไปบานออกนิดนึง นะฮะ บานไปฝั่งนี้ ฝั่งซ้าย มาดึงรถกลับไปขวา เดี๋ยวเราจะเบรกกันตรง เบรกเต็มน้ำหนักกันตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะ เนี่ยมันจะมีขอบอีก curve ที่ไม่ได้ทาสีอยู่เนี่ยฮะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม จะเบรกเต็มน้ำหนักตรงนี้ครับ เรา ชิดออกไปทางขวานะ เพื่อเตรียม มันจะได้มีพื้นที่ในการ เลี้ยวได้ดีหน่อย นี่เห็นไหม ผมเบรกตรงนี้ละเนี่ยดูจากสเกลเบรกจะเต็มร้อยละ แล้วก็บืดแล้วก็เลี้ยวไป เล็งตรงนี้ไว้ฮะ เล็งตรงนี้ไว้ สีแดงเนี่ย เราจะเลี้ยวไปชิดแถวๆตรงนี้ครับ พยายาม อย่าขึ้น ไปบนหัวนี้ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นบางสนามมาขึ้นบนหัวไอ้ curve เนี่ยมันจะกระเด้งไง มันจะกระเด้งสนามนี้กระเด้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าพยายาม อย่าขึ้นไปบนหัว curve ทุกๆสนาม ขึ้นจากด้านตรงนี้ได้ เลาะริมขึ้นไปหน่อยนึงได้แต่ถ้าขึ้นไปบนหัวเนี่ยเลยมันจะกระเด้ง เราก็เลี่ยงซะหน่อย นี่เดี๋ยวเราก็จะมาชิดแถวๆนี้ แล้วก็ตีวงออกไป ไปอยู่ที่ curve ฝั่งขวานู้นเพราะว่าโดย racing line แล้วมันจะวิ่งจาก มุมนอกเข้าไปข้างในแล้วไปข้างนอก ภาษามันจะเป็นคือ out in out ก็คือวิ่งจาก โค้งด้านนอกแล้วก็ไปด้านในอันนี้แล้วก็ไปออกไปด้านนอกของนู้น นะฮะเราออกมาอย่างนี้ ก็เร่งไปครับเร่งไป เดี๋ยวมันจะมีจุดเบรกให้เราสังเกต ตรงป้ายนี้ครับตรงกับป้ายนี้เลย เป็นจุดเบรก แล้วก็เนี่ยเราจะเห็น พื้นมันเริ่มเป็นจ้ำๆดำๆอันนั้นแหละจุดเบรกถ้าป้ายนี้มันหายไปอ่ะ แล้วก็สังเกตเนี่ยแหละ <laughs> สังเกตอีเนี่ย หรือไม่ก็อะไรก็แล้วแต่ ที่เราพอจะหาได้ แล้วอันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยครับว่าจะเลือกสังเกตอะไร เนี่ยเห็นไหมไฟเบรกติดแล้ว เร่งไปแล้วก็เริ่มเลี้ยวจากตรงนี้ เราจะพุ่งตรงออกไปก่อนไปตามเนี่ย ดู พื้นเอาไว้ ไอ้พวกรอยคราบยางเนี่ยฮะ มันจะเป็น racing line เราวิ่งตามไป อ้อมๆออกไปบางคนชอบมาปุ๊บเลี้ยวเข้าไปนี่เลยเริ่มชิดตรงนี้เลย <laughs> มันช้าแล้วมันจะทำให้ออกโค้งไปแล้วมันจะบาน ถ้ามาเร็วแล้วชิดเข้าไปเร็วอย่างเงี้ย มันตอนออกโค้งปั๊บมันจะบานออกไปข้างนอกเพราะว่าวงเลี้ยวมันได้แค่นั้นไง หมายถึงว่าด้วยความเร็วของรถอ่ะ ด้วยความเร็วของรถอ่ะมันจะพารถออกไปข้างนอก แหกโค้งออกไป เราก็เลยเข้า late หน่อยเขาเรียกว่า late apex เข้าแบบอ้อมๆ curve ออกไป เนี่ย เห็นไหมจะมาผมจะวิ่งมาตามวงเนี้ย ตามวงรอยยางเนี่ย นะ เนี่ยแล้วพอตรงนี้มันมี คราบสกปรกสกปรกเนี่ยแสดงว่ามีรถมาวิ่งทับ นั่นก็หมายถึงว่า มันจะต้องใช้เป็นทาง ที่ทุกคนไปต้องเป็น racing line แน่ๆเนี่ย เราก็จะเลอะเลอะอย่างเงี้ย แต่เขาเป็น out in out เหมือนกันเมื่อกี้เรา out มาแล้วมาชิดนี่ in แล้วก็ไป out ตรงนี้อีก เนี่ยก็ออกมาทางนี้ มาเร่งใหม่ครับ ลงมาถึงตรงนี้ ผมจะเลย ไอ้ป้ายอันนี้ไป ถ้าป้ายหายไปก็ดูที่ไอ้ส้มๆเนี่ยนะครับ เพราะว่าโอกาสป้ายจะหายมีมาก สนามเนี้ยมันแคบไง <laughs> แล้วมันถ้ารถเยอะมันก็จะวุ่นวายวุ่นวาย ผมน่าจะเบรกตรงนี้มั้งระหว่าง ไม่น่าจะระหว่างว่ะ เลยไปได้สักนิดนึงอาจจะเศษ1/3อ่ะ แบ่งตรงนี้เป็น3ท่อนก็ประมาณน่าจะตรงนี้แหละผมน่าจะเบรก พอรถวิ่งเข้าไปได้เต็มคันได้แวบหนึ่งก็เบรก หน้าเบรกแล้วเบรกไปครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็จะเป็นเริ่มเลี้ยวตรงประมาณ น่าจะเกือบถึงป้ายนี่ไม่แน่ใจนะ ใช่ใช่ เกือบถึงป้ายผมก็เลี้ยวแล้ว ช้าหน่อย เลี้ยว พอเข้าไปชิดตรงนี้ ชิดตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกไปตรงนู้นอีก ใจเย็นๆไปเรื่อยๆ เพราะว่าสนามเนี้ยถ้าเลยนิดนึงคือตกหญ้า นี่มาถึงตรงนี้ก็จะระหว่างกลางป้ายนี้ กับป้ายนี้ป้าย1ขีดกับป้าย2ขีด แล้วเนี่ยมันจะมีจ้ำๆเห็นไหม มันจะเริ่มถนนเริ่มดำแล้วตรงเนี้ย มันก็คือจุดเบรกครับ สังเกตง่ายๆทุกสนามเลยครับ แล้วก็ Racing Line เป็นยังไงต้องเริ่มเลี้ยวตรงไหนเข้าไปตรงไหนดูจากรอยยางฮะ ง่ายๆเริ่มจากการดูรอยยางก่อน แล้วถ้าเราวิ่งตามนั้นแล้วแบบมันรู้สึกเฮ้ยมันไม่ค่อยดีว่ะด้วยเซนส์ของเราแล้วเนี่ย เราต้องแบบ เลี้ยวช้ากว่านี้นิดนึงหรืออะไรก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับวิธีของเรานะ แต่วิธีของการวิ่งสนามเนี้ย คือต้องวิ่ง ซ้อ curve วิ่งแบบคร่อม curve ไปอย่างเงี้ย โค้งนี้ปึ๊บวิ่งไป โค้งหน้าอีก โค้งบนเนิน ตรงนี้ก็จะมีจุดสังเกตว่าเราจะเบรกตรงไหน เราเห็นถนนตรงนี้ไหม มันจะมีป้ายอยู่อย่างนี้ทางข้างขวา แถวเนี้ยแหละก่อนนิดนึงอ่ะมันจะเป็นจุดเบรก ถ้าดูทางข้างซ้ายอ่ะมันคือตรงนี้ตอนเราวิ่งอ่ะ เราจะเห็นว่ามันเป็น ถนนมันจะบุ๋มบุ๋มลงไปหน่อยตรงเนี้ย เราก็เบรกตรงนั้นนะครับ มันอาจจะแบบเล็งไอ้นี่ไว้ก็ได้ก่อนจะถึงสีส้มนิดนึงอ่ะเราก็เบรกเพราะว่าตรงนี้มันเป็นโค้งตาบอดไงเราจะมองไม่เห็นทางขวามันขึ้นเนินไปพอดี เราต้อง มโนโค้งอันนี้เอาไว้ เราต้องเบรกตรงนี้ ขึ้นไปตามนี้มันจะเป็น racing line เนี่ยตรงนี้จุดเบรกเบรกแล้วก็เลี้ยวเลย เดี๋ยวช้าๆหน่อยแล้วกัน เบรกนี้ เอาไว้เลี้ยว เลี้ยวคว่ำเข้าไปตรงนี้ ทำตัวเนียนๆเข้าไปครับ เลี้ยวไป พยายาม ใจเย็นๆแบบคันเร่งใจเย็นๆนะสนามเนี้ยหาจังหวะให้ดีๆก่อนแล้วค่อยดันคันเร่งแบบไปสุด เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าแบบ รีบเร่งใจร้อนนี่คือตกหญ้าหมุนตลอดทางอะ เพราะว่าสนามเนี้ยมันใช้ความใจเย็นแล้วก็ เรียกอะไรวะ จะเรียกเทคนิคหรืออะไรก็ ไม่น่าใช่มันใช้ react ของคนขับอะมาก เบรกปุ๊บต้องเลี้ยวเลี้ยวออกไปแล้วต้องดูให้ดี รอแบบ รอจังหวะรอจังหวะแล้ว พอได้จังหวะแล้วถึงจะเร่งถ้ายังไม่ได้จังหวะคือแบบเลี้ยวไปปุ๊บแล้วจะซัดคันเร่งเลยอะ ถ้าจุดหมายเราไม่ใช่กำแพงก็อย่าทำแบบนั้นครับ นี่ไง ตรงนี้เราจะเบรกกันที่ ถ้าอยู่ในรถนะมุมในรถนะมันจะเห็นเนี่ยว่าตรงนี้มันจะมีบุ๋มบุ๋มอยู่หน่อย ผมใช้วิธีนี้แหละ มันจะมีมันก่อนถึงไอ้ป้ายกับไอ้ส้มๆเนี่ย ตรงนี้มันจะบุ๋มบุ๋มอยู่หน่อยนึง ตอนผมขับมาผมเห็นตรงนี้ทุกทีเลยมันจะมีบุ๋มบุ๋มอยู่หน่อย ผมก็เบรกตรงนั้น นี่น่าจะเห็นไหมนิดนิดนะมันจะนิดนิดแต่ตอนขับจริงๆมาจริงๆเลย เห็นเลย จะเห็นชัด แต่มันก็บุ๋มไม่เยอะหรอกแต่เห็นชัดว่ามันบุ๋มเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็เบรกครับ ลดเกียร์ลงไปเกียร์3เกียร์2แล้วเลี้ยวเข้าไป เลี้ยวเข้าไปเหยียบตรงนี้เลยฮะเลี้ยวไปเหยียบตรงนี้เลย เนี่ยเห็นไหมมัน racing line มันอยู่ตรงไหน รถคันไหนวิ่งไปที่ไหนอะไรเงี้ย เราจะเห็นเลยว่ามันจะทิ้งร่องรอยเอาไว้เราก็เอาวิ่งไปตามร่องรอยนั้นนะฮะ การสังเกตแรกๆเข้าไปเลย แล้วก็รอหน่อย พอรถได้ที่ก็เติมคันเร่งเข้าไปฮะ นี่เราก็เร่งออกไปเลย พอไปถึงตรงข้างหน้าก็มีจุดให้สังเกต จำได้ไหมว่าเราสังเกตอะไร เราก็สังเกตไอ้นี่แหละ คราบดำๆบนพื้นนี่แหละ เราก็จะเบรกกันตรงนั้นแหละ เบรกปั๊บลงไป1เกียร์ แล้วก็เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดเอฟเฟกครับ เราจะมาชิดตรงนี้ แล้วก็จะเย็นๆคันลงคันเร่งอะไรอย่างเงี้ย คือสนามเนี้ย ต้องแบบ คอยรอคันเร่ง ตลอดทุกโค้งครับ เวลาคันเร่งมาก็ค่อยๆกดค่อยๆกดลงไป จนรถมันพร้อมเต็มที่เราถึงจะกดลงไปเต็มที่ เนี่ยก็คือ Racing Line วิ่งไป ไปถึงเดี๋ยวไปถึงโค้งหนึ่งโค้งหนึ่งจะต้องเบรกตรงไหนผมจะบอกให้ โค้งหนึ่งเนี่ย คราบดำๆตรงเนี้ย เรายังไม่เบรก เราไปเบรกคราบนี้ คราบนี้ฮะคราบดำๆนี้มันจะตรงกับป้าย2เนี่ย ป้าย2ขีด นี่มันบอกว่าเบรกเฉยเลยเป็นป้ายที่บอกว่าเบรก <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าไม่จอดนี่ก็คือไม่รู้นะไม่เคยเห็นอันเนี้ยจริงๆแล้วเบรกอันนี้ เบรกตรงนี้ครับ ป้ายอีก2ขีดนี้ มันจะเป็นแถวๆคราบดำๆตรงนี้นี่ พอเบรกแล้วเราก็ ค่อยๆหย่อนรถลงไป ลดเกียร์ลงมาเกียร์3แถวเนี้ยจะหลุดกันบ่อยเพราะว่า ยิ่งคนที่ไม่คุ้นเคยอ่ะมันก็จะแหกออกไปเลย <laughs> เพราะว่าโค้งมันโค้งตาบอดมันมองไม่ค่อยเห็นมันมองไม่เห็นมันต้องโผล่หัวออกมาก่อน แล้วเราก็ ค่อยๆหย่อนลงไป เข้ามา เข้ามา แล้วก็มาเบรกก่อนตรงนี้แถวแถว นี่ไง ไปสีส้มอ่อนๆ แค่นี้นะครับ วนอีกรอบหนึ่งให้ลอง ดูกัน แบบ 100% ไปดูคันเร่งอะไรของผมก็ได้นะว่าผมแบบจะเร่งจะอะไรตรงไหน เนี่ยผมก็ใจเย็นค่อยๆมีคันเร่งทีละนิดทีละนิด เบรกตรงหัวนี่ ใส่เข้าไปปื๊ดเอาอินเอาครับ ออกไป เบรกตรงนี้ครับป้ายหนึ่ง late apex หน่อยค่อยๆบานออกไป ค่อยๆเลี้ยวเข้ามาชิด แล้วก็บานออกมาทางขวา เร่งลงไปเลยครับเต็มที่ เลยป้ายนี้ไปเบรกเลี้ยวชิดตรงนี้ ค่อยๆค่อยๆไป ค่อยๆมีคันเร่งเห็นไหมตรงนี้เบรกปุ๊บเลี้ยวคอม มาเข้าไปใจเย็นๆสำคัญคันเร่งเลยครับสนามนี้ เบรก เลี้ยวคอมนี้เข้าไป เนี่ยมันจะมีบุ๋มๆนิดนึงเบรก เลี้ยว เตรียมคันเร่งไว้ไป มีเบรกคราบดำๆแล้วก็ปล่อยรถไหลไป รถเกียร์หนึ่งค่อยๆไป เต็มคันเร่งได้แล้ว นะครับ เบรกที่ป้าย2ขีด มีป้ายคู่กันเอาป้ายที่2เบรกครับ ค่อยๆหย่อนลงไป ไม่ต้องรีบ พอรถตั้งได้แล้วค่อยเร่ง แค่นี้เลยครับ ไม่มีอะไรแล้ว สนามนี้สั้นมีไม่กี่โค้ง <laughs> สนามนี้มีไม่กี่โค้ง อันนี้เลยครับ ลองไปฝึกกันดูนะฮะ ไม่ยากเกินไป ใหม่ๆจะยากเพราะว่ามันแคบ แต่วิ่งไปสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวก็ได้แล้วฮะ เนี่ยผมก็ใช้ setup เนี้ย setup ไอ้นี่ไง setup aggressive ตามที่ผมเคยได้แนะนำไว้อะ นี่ขนาดยางเยิงอะไรมันก็ไม่ได้นะอันนี้ใส่เข้าไปวิ่งลงไปลุยเลย เอา aggressive มาแล้วก็ตั้ง อย่างที่ผมเคยแนะนำไว้ว่า จะต้องเข้าไปตั้งอะไรบ้าง ที่มันเป็นของตัวเราอะ ที่เราถนัด Traction ABS วงเลี้ยวเบรก bias เติมน้ำมันกี่ลิตร aero อะไร ก็ brake duct ที่จริงลืม brake duct ลืมบอกไปเมื่อในคลิปที่แนะนำมือใหม่สำหรับเกมนี้คือ brake duct คือปล่องลม กระป๋องปล่องลมที่มันเอาไว้ดักลมส่องไปที่เบรกอะครับ นี่แหละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ จบ เอาไปซ้อมกัน ไม่ยากเกินไปครับ อย่าเพิ่งท้อ สนามนี้ใหม่ๆจะลำบากหน่อย จะยากหน่อย มันจังหวะลงจังหวะเลี้ยวจังหวะ จะออกคันเร่งอะไรเงี้ยมันยาก แล้วถนนมันแคบไง คือถ้าเราเลยนิดนึงอ่ะ มันก็ตกหญ้า <laughs> หมุนไป ก็ใจเย็นๆกันฮะ สำเร็จแน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ แล้วเจอกันใหม่สนามหน้า สนาม อะไรยังไม่รู้สัปดาห์หน้า แล้วมาเจอกันครับ สวัสดีครับ